ฟังนะผมจริงจังรู้ไหมผมเห็นมากับตาเลย
ครับผมเชื่อครับคุณผมเชื่อเล่ามาให้เราฟังเลยครับเล่ามาเลย
โอเคเรื่องมันเกิดเมื่อศุกร์ที่แล้ว ผมเดินกลับบ้านหลังจากไปบาร์มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาหาผมเธอเดินเซไปมานึกภาพออกไหมผมเลยคิดว่าเธอน่าจะเมา
โอ้โหเอาล่ะบอกเรามาตรงๆนะคุณดื่มไปเท่าไหร่ล่ะคืนนั้นน่ะ
ไม่นะผมแทบไม่ได้แตะเหล้าเลย
ไม่เอานะ
ไม่ฟังก่อนนะเธอเดินเข้ามาใกล้จนผมมองเห็นเธอชัดขึ้นคุณต้องได้เห็น โอ้โห ทั้งหน้าของเธอมันดูเละไปหมด
อี
เธอดูเหมือนศพยังกระศพเดินได้เลยเพื่อน
เหมือนเมียฉันเลย
ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเล่นเอานอนไม่หลับเลยตั้งแต่คืนนั้น
เอาล่ะใจเย็นๆนะครับคุณใจเย็นๆนะเฮ้ยฟังนะคุณต้องเข้มแข็งเอาไว้โอเคนะอย่าไปกลัวโลกภายนอกนั่นรู้ไหม
ใช่แล้วล่ะคุณพูดถูก ถ้าเรารู้สึกแย่แค่กับเรื่องแบบนี้มันจะบ่อนทำลายเรา เคยเห็นคนที่เป็นแบบนี้
ไม่เอาน่า เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย เฮ้ยง่วงนอนชะมัดเลย เชี่ยแล้ว ไม่ เฮ้ย ไม่ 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 จะทำไงดี ฉันจะทำไงดี
ใช่ ฉันใกล้จะถึงแล้ว เธอก็รู้นี่ ฉันไม่เป็นไรแล้ว ดีเลย ฉันจะรีบกลับทันทีที่ได้เจอคริสนะ รู้แล้ว แต่ฉันต้องไปแล้ว ทำไมทุกคนเอาแต่คิดว่าฉันจะเจอปัญหานะ อะไรนะ สวัสดี สวัสดีค่ะ เอ่อ มีใครอยู่ไหมเอ่อ สวัสดี เอ่อ คุณโอเคไหม รอนี่นะ ฉันจะไปดูข้างใน เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย
อยู่นิ่งๆนะ
พ่อนะคะทุกอย่างโอเคไหม
ถอยไปคุณผู้หญิงผมจัดการได้
พระเจ้า ปล่อยเขานะ ฉันบอกให้ปล่อยเขาไง อย่าเข้ามานะ ไม่มีทาง ยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไง โอ้อย่ายิงนะ
มาบลง
เราต้องรีบไปจากที่นี่
คุณไม่เป็นไรนะ
ค่ะ ฉันไม่เป็นไร ขอบคุณนะ
ไว้ขอบคุณทีหลังก็ได้ตอนที่เราปลอดภัยแล้ว
เวรละ
มาเถอะ ขึ้นมา เกาะเอาไว้นะ
เนี่ย มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกัน
ผมก็ไม่รู้ ที่สถานีตำรวจน่าจะมีคำตอบนะ
คุณเป็นตำรวจเหรอ
ใช่ ผม Leon เคนเนดี แล้วคุณน่ะ
แคลร์ แคลร์ เรดฟิลด์
คุณอยู่แถวนี้เหรอ
เปล่า ฉันมาตามหาพี่ชาย เขาเป็นตำรวจเหมือนกัน
ดีแล้ว ที่เราได้เจอกัน ผมไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไรอีกบ้าง
ประชาชนทุกท่านโปรดทราบ เนื่องจากเกิดการระบาดไปทั่วทั้งเมือง ขอให้ทุกท่านมาหลบภัยที่สถานีตำรวจแรคคูนซิตี้ เรามีอาหารและการรักษาพยาบาลกับทุกคนที่ต้องการ
พระเจ้านี่มันไม่จริงใช่ไหม
สถานีตำรวจอยู่อีกไม่ไกลแล้ว พวกเขาต้องรู้อะไรสักอย่าง
แต่ถ้า เหลือแค่เราแล้วล่ะ ถ้าไม่มีใครรอดแล้ว
ไม่หรอก ต้องมีคนรอดสิ นี่มันเมืองใหญ่นะ ต้องมีคนรอดแน่ ดูเหมือนว่าเราต้องเดินจากตรงนี้นะ
หรือไม่ก็ต้องวิ่ง
ใช่คงงั้น อ้าวพระเจ้า
Leon เราต้องถอยหลัง อะไรเนี่ย
สวยแล้วไง แคลร์รีบออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้
ฉันเปิดไม่ได้
ยึดเอาไว้
โอ้เวรแล้วไง
แคลร์ แคลร์คุณเป็นอะไรไหม
ว่าไงฉันไม่เป็นไร คุณเป็นยังไงบ้าง
ผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้มันไม่ปลอดภัย
สวยแล้วสิ ล่วงหน้าไปก่อนเลย ไปเจอกันที่สถานีตำรวจ หยุดพักไม่ได้ ต้องรีบไปต่อ มันเหมือนวันสิ้นโลกเลย สถานีตำรวจ ใกล้จะถึงแล้ว มีใครอยู่ไหมคะ ไม่เอาน่าคริส พี่อยู่ที่ไหน เวนเอ้ย ในนี้ก็มีพวกมันด้วย
เดวิด มาวิน ได้ยินไหม ฉันเจอทางออกแล้ว มันเขียนไว้ในนี้ อ้าว ส่งกำลังเสริมมาด่วน ทางเดินตะวันออก
ฉันต้องช่วยเขา เออ ให้ตายสิ อยู่ไหนนะ เออ ตั้งสติไว้แคลร์ ตั้งสติ พระเจ้าช่วย
เปิดประตู เราเข้า เปิดประตู เปิดประตูแวนนี่สักที
ฉันมาแล้ว
เปิดประตู เราเข้าเปิดประตูเรา นี่
มาส่งมือมานี่
นี่ช่วยผมด้วย
จับไว้นะส่งมือส่งมืออีกข้างมา ไม่เป็นไรฉันจับคุณไว้แล้ว โอ้โอ้พระเจ้าช่วย
มาวิน
ฉันเสียใจจริงๆ โอ้พระเจ้า เนี่ย เนี่ย ปล่อยดิปล่อยสิ ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย
ระวังนะ
ผมจัดการเอง คุณไม่เป็นไรนะ คุณปลอดภัยแล้ว แค่ตอนนี้ มาวินบรานาร์ด
ขอบคุณค่ะ
ดูเหมือนว่ามีคนสอนคุณมาดีนะ
ค่ะ ฉันรู้ว่าต้องดูแลตัวเองยังไง
มาเถอะ
ไม่มีใครรู้เลยหรอว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
มันมีอยู่หลายทฤษฎี แต่ที่ผมรู้แน่ๆก็คือที่นี่เต็มไปด้วยพวกซอมบี้
ค่ะฉันก็ว่างั้น
เฮ้เฮ้เปิดเอาไว้นะ เพื่อฉุกเฉิน
ฉันอยู่ที่นี่ไม่นานแล้วพอเจอคริสแล้วเราก็จะไปจากนี่
นี่คุณเป็นน้องสาวของคริสเหรอ
ใช่ ทำไมล่ะคุณรู้อะไรงั้นเหรอ
เขาไปพักร้อนที่ยุโรปเมื่อหลายอาทิตย์ที่แล้ว
พักร้อนงั้นเหรอ นั่นนั่นเป็นข่าวดีเลย
มีอีกเรื่องที่ผมต้องบอกคุณ ดูเหมือนว่าจะมีทางออกไปได้ผ่านช่องทางลับนี่
ดีเลย เฮ้ เราต้องพาคุณไปโรงพยาบาล
โอ้ไม่ละไม่เป็นไรหรอก ผมดูแลตัวเองได้
ไม่ คุณจะต้องได้รับการรักษานะ
ฟังนะแคลร์ รักษาชีวิตตัวเองเอาไว้ก่อน เพื่อที่คุณจะได้เจอกับพี่ชายคุณอีก เอาละ คุณต้องใช้ไอ้นี่
ไม่คุณเก็บไว้เถอะคุณอาจจะต้องใช้
คุณต้องระวังตัว ถ้าคุณเจอพวกมันแล้วก็ ไม่ว่ามันจะเคยเป็นใครมาก่อนคุณอย่าลังเล จัดการมันซะ หรือไม่ก็หนี
นี่คือเบอร์เจ็ดสิบสาม เครื่องกู้ภัยตะวันออก แม่น้ำ
อ๋อ อืม อะไร อ๋อ โอ้พระเจ้าช่วยชายคนนี้ โอ้ อะไร นั่นใครเนี่ย อืม ดูเหมือนเป็นทางลงไปใต้ดิน ดีเลย จะได้ไปจากที่นี่สักที เฮ้ย มาวิน เดี๋ยวสิ ฉันเจอทางออกแล้วนะ มาวิน มาเถอะ รีบพาคุณไปจากที่นี่ ไปเถอะ คุณโอเคนะ
ไม่ผม คุณไปเถอะ รักษาชีวิตตัวเองไว้
ไม่เอาน่ามันแย่นะ ต้องรีบพาคุณไปโรงพยาบาล
ได้โปรดเถอะแคลร์ เราต่างก็รู้ว่ามันจะจบลงยังไง รีบไปจากเมืองนี้ซะ
แต่ฉันทิ้งคุณไว้ที่นี่ไม่ได้
แคลร์ ได้โปรดเถอะ ไปซะ คิดว่าทำเพื่อผมก็ได้
โอเค นี่มาวิน ขอบคุณนะ เออ เออ อืม เออ อืม นี่จ้ะ มาเถอะ
ทางนั้น มันปิดอยู่
ให้ตายสิ เราต้องใช้คีย์การ์ด ทางนี้ นี่ช่วยพี่หน่อย หนูแน่ใจนะว่าทางนี้
เมื่อคราวก่อนแม่เคยพาหนูมาทางนี้
เชอรี่ ฉันตามหาหนูไปซะทั่วเลยนะเชอรี่ สาวน้อยกล้าหาญที่หนีออกมาจากบ้านตัวเองอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายนี่ คุกเข่าลงแล้วยกมือขึ้น
พูดจริงเหรอเนี่ย
คุกเข่าลงเดี๋ยวนี้ เชอรี่ มัดมือเธอซะ
ทำไมถึงทำแบบนี้
หุบปาก แล้วมัดเธอซะ งั้นเอางี้ หนูจะมัดเธอซะตอนนี้หรือจะให้เธอตาย
แกทำแบบนี้ทำไม
ป้องกันการทำอันตรายต่อเด็กไง เชอรี่ มานี่
แกจะทำอะไรกับเธอ
ไม่ใช่ธุระของแก
ถ้าแกทำร้ายเธอแล้วก็พี่ชายฉันที่เป็นหน่วยสตาร์ฉันจะ
เชอรี่รีบมานี่ แกชื่ออะไร ชื่อของแกนะ
แคลร์
เชอรี่ จะมากับฉันหรือว่าจะบอกลาแกซะตรงนี้ล่ะ
ก็ได้ก็ได้ หนูจะไป คุณต้องพาหนูไปหาแม่นะ
แน่นอน
อย่าไปฟังมันนะมันบ้าไปแล้ว
อย่าทำร้ายเธอนะได้โปรด
ไม่ต้องมาบอกว่าฉันจะต้องทำยังไง
หยุดนะ ปล่อยหนู ปล่อยหนูนะ
เห็นชัดเลยว่าไม่มีใครสอนมารยาทหนูเราต้องแก้ไขเรื่องนี้กันด่วนเลย
ปล่อยหนู ปล่อยนะ
ฉันจัดการกันแน่ไอ้ชาติชั่ว ขอให้ปลอดภัยนะเชอรี่